วันนี้ข่อยพาเจ้าเอาเบิงบาทแต่ว่าท่อร้านข่อยนี่ไปไกลซ้ำได้จ้ะว่าบ่ได้อยู่แต่ในอุบลเลยเด้ตอนนี้นะเบิ่งโลดบาทนี้ข้ามฝั่งแล้วท่อข่อยร้านข่อยบาทนี่จากสปปลาวนะครับพี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นก็มาจัดท่อนะครับเป็นรีโวนะครับ ลูกค้าจะเป็นท่อหน้าเพลานะครับเดี๋ยวจัดการให้ครับผมแจมๆเดี๋ยวจะว่าไปทะเบียนปลอมจะเห็นเบื้องรถครับเดี๋ยวจะว่าไปทะเบียนปลอมพวงมาลัยสายนะครับ สร้างก็บ่เคยครับพวงมาลัยสายนะครับลงเลยนะครับทำการเปลี่ยนครับเดี๋ยวรอฟังเสียงครับบัญชีหวานเจียวซ้ำใด เพิ่มเติมลูกค้าโทรมาจากฝั่งลาวเลยนะครับสั่งตรงมาเลย เอาเป็นล้อไล่นี่นะครับแล้วก็ยางครับ2 4 5 4 5นะครับ10ขอบ18เป็นคู่หน้าด้วยครับเดี๋ยวจัดการให้รอๆครับผมตอนนี้กำลังใส่ท่อหน้าเพลานะครับดำเนินการโดยช่างปู
การประกอบเขาก็ยังใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับใส่มาร์กในตรงมาร์กยกลม นี่ครับทำการใส่กระท่วงหล่อน้ำ
หลังจากที่ใส่ยางเสร็จนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการถ่วงล้อนะครับที่ร้านมีเครื่องถ่วงอย่างดีนะครับ หลังจากที่ถ่วงเสร็จนะครับก็มาใส่รถเป็นที่เรียบร้อย ท่อก็ใส่เสร็จที่เรียบร้อยนะครับกับท่อหน้าเพลา เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่อหน้าเพลานะครับเงาๆอย่างนี้เลยเป็นสแตนเลสทั้งเส้นนะครับ พี่น้องฟังเล่าฟังก็ยังมีการเพิ่มเติมนะครับเป็นชุดโปรนะครับก็เลยจัดให้เป็นชุดโปรพิเศษให้เลยพร้อมขาเท่ๆตัวนี้นะครับวัดบูทพร้อมขาเท่ๆตัวนี้เลยเป็นเท่ๆดำของไอรอนบาร์นะครับพร้อม3ทางนะครับแล้วก็กองเฟกนะครับ แถมเสื้ออีกหนึ่งตัวนะครับตามจริงคันนี้จะมีมีชุดนี้จะมี EGR อีกหนึ่งชุดนะครับแต่ว่ารถคันนี้มันไม่มี EGR นะครับเคยทำการแถมอย่างอื่นให้นะครับ เดี๋ยวจะแถมอย่างอื่นให้ไม่รู้ว่าแถมอะไรนะครับไว้รอดูนะครับผมขอบคุณครับเสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ล้อนะครับเอาสวยๆเลยนะครับพร้อมยางดอกเต็มๆเยอะๆนะครับดอกงานะครับตัวนี้เดี๋ยวลูกค้าไปจัดทรงเองนะครับตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับขับ4ตัวนี้กำลังเหลือแค่อัดไฟล์เท่านั้นนะครับของลูกเก่าลูกค้าเก็บขึ้นรถให้หมดนะครับติดตั้งวัดบูธเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดโปรพิเศษครับ เดินสายเดินอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวรอชมตอนอัดไฟล์เลยนะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการอัดไฟล์แล้วนะครับเดี๋ยวอัดไฟล์เสร็จเดี๋ยวไปลองให้ชมนะครับว่าจวดขนาดไหนนะครับครับดีอยู่หน่อยเนาะเท่าไหร่อยู่
ใช่ก็ตอนขี่มาเนี่ยมันมีเสียงท่อคือจั่ง รถแล่นยังไงแบบ
เงียบๆเว้ยท่อเดิมไอ้คนอยู่ไสครับ
อยู่ช่องเม็ก
2 เมตรคุณเขาก็เลยมาไกลแท้คือว่าตั้งมาอันนี้เพิ่นบ่
แม่นตั้งมาเฮ็ดให้เพิ่นนี่แหละตั้งมาเฮ็ดรถนี่แหละ
เอาขามันโดยเฉพาะเลย
เอาขามาแต่ง
ถ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ให้เป็นจักเปอร์เซ็นต์ไหนจะมันต่างจากเก่าจังสิถ่ายขี่มา
ก็หลายเติบ
หลายเติบอยู่เนาะมัน ถ้าผมเหยียบมันก็คันเร่งมันเร็วกว่าเก่าอยู่กับเชฟเรียบร้อยนะครับสำหรับรีโวนะครับมาจากฝั่งลาวนะครับจากสปปลาวรถคอกนะครับมันจะเป็นรถคอกนะครับเพิ่งก็มาไทแม็กอยู่ลาวซะก่อนนะครับตอนนี้เพิ่งก็กลับไปละส่งงานไปแล้วแต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับร้านนัดไลซิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับเทอร์โบ remap ทั้งยางทั้งล้อนะครับมีเบิดนะครับสามารถติดต่อได้ร้านนัดอะไรซิ่งนะครับอยู่ห่างตลาดเจริญศรีนะครับวารินชำราบสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาครับขอบคุณครับ